มาเป็นตัวแทนนะครับ ส่งต่อธุรกิจความรักนะครับ กับโรงแรมภายในหรูนะครับ ติดถนนสิงคโปร์ และใกล้กับถนนแสงชูโตนะครับ เข้ามาเพียงนะครับ 50 เมตรเท่านั้นนะครับ ที่นี่นะครับเป็นโรงแรมระดับ 2 ดาวนะครับ แต่ภายในนะครับ สวยหรู เหมือนโรงแรม 3-4 ดาวเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็ใกล้แหล่งของกินแหล่งท่องเที่ยวจุดใหญ่ๆหลายจุดเช่นนะคะสะพานข้ามแม่น้ำแควสุสานทหารพิพิธภัณฑ์สงครามพิพิธภัณฑ์ทางรถไฟแล้วก็ยังมีตลาดนัดเจเจต้นจามจุรียักษ์นะคะสกายวอล์กถนนคนเดินเดินทางประมาณ20นาทีเท่านั้นเองค่ะ
ขนาดของโรงแรมนะครับจะอยู่ที่ 22 ห้องนะครับ เนื้อที่จะอยู่ที่ 87 ตารางวานะครับ อยู่ด้านหลังของเรานี่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเรามีที่ดินนะครับที่ขาย พร้อมนะครับกับโรงแรมนะครับ เนื้อที่อีก1ไร่1งานนะครับ
ค่ะ
ที่สามารถนะครับนำไปพัฒนาต่อยอดได้ ทั้งทำเป็นโรงแรมเพิ่มเติมนะครับอพาร์ตเมนต์ บ้านพักอาศัย ก็ได้นะครับ
ค่ะแล้วก็
และเรายังมีนะครับตึกแถวอีก 4 คูหานะครับ ที่อยู่ด้านหน้านะครับ ติดถนนสิงคโปร์นะครับ อีก 4 คูหานะครับ คูหาละ 21 ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอย 160 ตารางเมตรนะครับ ทั้งหมดนี่คือตกแต่งใช่ไหมครับ พร้อมอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
เต็มรูปแบบ
ค่ะ ค่ะ สาเหตุที่ขายนะคะก็เพราะว่าเจ้าของท่านอายุที่มากขึ้นนะคะก็เลยอยากจะส่งต่อธุรกิจตรงนี้ให้กับคนรุ่นใหม่มาบริหารและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่พร้อมจะมาบริหารแทนท่านนะครับ กับราคานะครับสุดพิเศษนะครับ เพียง 40 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมภายในโรงแรมนะครับ ที่จัดไว้อย่างเรียบหรูดูดีนะครับ แล้วก็ส่วนของที่ดินเปล่าด้านหลังที่สามารถนำไปต่อยอดธุรกิจได้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านหน้าที่เป็นอาคารพาณิชย์นะครับ ที่ติดกับถนนสิงคโปร์4คูหานะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ ในส่วนของด้านหน้าโรงแรมนะครับ ส่วนต้อนรับลูกค้านะครับ ด้านหน้านะครับ ห้องนี้จะเป็นส่วนของห้องสวีทนะครับ จะรับรองลูกค้าได้4ท่านนะครับ ห้องนี้จะเป็นแบบเตียงคู่นะครับ ส่วนของตัวทางเดินนะครับ ทุกห้องจะตกแต่งได้แบบสวยหรูดูดีทุกห้องนะครับ
ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นตึกพาณิชย์นะคะ ติดกับถนนสิงคโปร์นะคะ พื้นที่ใช้สอยก็ประมาณ 160 ตารางเมตรนะคะ เนื้อที่ก็ 21 ตารางวาค่ะ เชิญชมด้านในเลยค่ะ
มี 3 ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูทีละชั้นนะครับ นี่ส่วนของชั้น 2 นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของชั้น 3 นะครับ สุดท้ายนะครับ นี่คือส่วนของที่ดินที่อยู่ด้านหลังนะครับ1ไร่1งานนะครับ ที่สามารถนำไปต่อยอด ทำเป็นโรงแรมอพาร์ตเมนต์หรือที่พักอาศัยเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับ ชอบโรงแรมแห่งนี้นะครับ อยากรับไปดูแลบริหารต่อนะครับ ติดต่อเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ เราจะมีช่องทางการติดต่อมุมบนขวามือนะครับ และรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวโรงแรมนะครับ เราจะมีรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ